เอาละครับทุกคน
ว้าว
และรางวัลแรกในชีวิตของพวกเราในฐานะศิลปิน ในค่าย จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ว้าว
สาขา Riser Music
ว้าว
กับวงบอยแบนด์แรกของค่าย
ว้าว
ชื่อว่า LYKN
อ่า
และชื่อรางวัลคือ
ข้างหลังลูกอ่านข้างหลัง
นึกไม่ออกก็ดูก่อน
มันมีอยู่
รางวัลสาขาประเภท เพลงไทยสากล
อย่าต้องมาที่หน้าพี่นัทนะลูก
สาขา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนต่อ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 
แค่สอง
รางวัลประเภท เพลงไทยสากลสาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
เป็นยังไงบ้างเพราะเมื่อกี้เขาประกาศหน้าเลโก้ก็คือแบบ หน้าเดินมาโหวตแล้วคือแบบ
ไม่คาดคิดเหรอ
ขนลุก
อ่า
ขนลุกครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเออเป็นร่วมกับปีกว่าๆแล้วที่ตั้งแต่พวกเราเดบิวต์มาครับผมพวกเราก็พยายามแสดง performance ที่รู้สึกว่าเต็มที่ แล้วก็เป็นการคืนกำไรคืนทุนให้กับคนดูคนที่เขาลงทุนมาดูอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่จะได้กลับมาอย่างรางวัลนี้ครับผมก็ตื่นเต้นมากก็เลยตอนนี้ยินก็เลยตกใจนิดนึงครับ
อ่ะอย่างอย่างคนอื่นรู้สึกยังไงบ้างเป็นรางวัลแรกในฐานะศิลปินหน้าใหม่หลังจากเดบิวต์มาครบหนึ่งปี
เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแรกของ LYKN ครับต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆครับผมเพราะว่าพวกเราก็ผ่านงานประกาศรางวัลมาหลาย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 งานมากแล้วครับก็ยังไม่เคยได้เลย แล้วก็ได้ไปโชว์ตามงานประกาศรางวัลจนมาวันนี้ได้ขึ้นไปรับรางวัลจริงๆก็ต้องขอบคุณผู้จัดงานมากๆครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เล็งเห็นความสามารถของ LYKN แล้วก็มอบให้
เมื่อกี้พี่ฮงเหมือนจะพูดไม่ออกเหมือนน้ำตาจะไหลอะไรบนเวทีไหมคะ
รอรอครับ
อ๋อไม่รู้อ่ะอ่ารู้สึกว่าเหมือนพูดพูดไม่ออก
ไม่แต่คือแต่คือเราเรามางานประกาศรางวัลเยอะเนาะ
เออ
แต่แบบเราก็มีแบบขำๆบ้างแบบว่าเอ้ยถ้าขึ้นมาเราจะพูดอะไรดี
เออ
ใช่ใช่ใช่
พอมาวันจริงก็แบบว่าอ่ะพูดไม่ออก
แสดงว่าสคริปต์ไม่ได้เตรียม
คือไม่มีใครพูดออกเลย
ผมเตรียม
บนนั้น
ผมเตรียมไว้ เตรียมไว้ประมาณแบบประมาณหนึ่ง
อ่า
แต่ขึ้นไปปุ๊บหาย
อ่า
มันตื้นตันเนาะแบบว่ารางวัลแรกแบบว่าเราเรามาเยอะเรามาเยอะ
ใช่ใช่เรามาบ่อย
พอวันนี้เป็นวันของเราเราก็ดีใจมากๆครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของเรา
เย้พี่ตุ้ยล่ะครับดีใจ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ อะไรมันแบบเหมือนมันเติมเต็มเนาะการที่แบบเราทำผลงานมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะประสบความสำเร็จคือแบบมันคืออะไรอะไรเงี้ยการที่คนดูเยอะหรืออะไรแต่ว่าพอมันมีเป็นแบบรางวัลอย่างงี้มามันก็เหมือนว่าเออเราก็ได้สิ่งตอบแทนมาเป็นกำลังใจเล็กๆก็อยากจะขอบคุณทางค่ายครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี และ Zen Music แล้วก็พี่ถาที่แกงส้มแล้วก็แฟนคลับที่ให้โอกาสเรา
แต่วิลเลียมจริงๆคาดคิดมาว่าวันนี้จะเป็นวันของเรา
ไม่ไม่ครับไม่เลย เพราะว่าคือเราพอเราได้เข้าชิงอะเราก็แบบรู้สึกรู้สึกว่าอืมเราเคยเราเคยเข้าชิงมาก่อนแล้ว แล้วก็ครั้งนี้ก็อาจจะเข้าชิงปกติเหมือนเดิม แต่พอ พอพี่แบมเอ้ยพอพอเขาประกาศชื่อว่าเราได้ ได้รับรางวัลเนี่ยรู้สึกว่า ผมพูดไม่ออกอ่ะผมแบบตื่นเต้นแบบตื้นตันหมดเลย เราเตรียมสคริปต์มาเยอะมากว่าจะพูดอะไรแบบขอบคุณนู้นขอบคุณนี่นั่นแต่พอขึ้นไปหายใช่ครับก็เป็นครั้งแรกแล้วก็อยากให้มีแบบผลงานอีกเรื่อยๆใช่
นะจริงๆแล้วแบบรางวัลนี้มันต่อยอดที่ทำให้เรามีกำลังที่แบบสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยไหมครับลูก
จริงๆก็ถ้าได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกนะครับก็ มีเหมือนได้เติมเต็มพลังดีกว่า
อ่า
เพราะพวกเราก็เหนื่อยกันมาเยอะครับผมกว่าจะมาถึงวันนี้ตั้งแต่ day one เลยตั้งแต่แข่งรายการ Project Alpha มาจนมาถึงวันนี้ได้รับรางวัลแล้วก็เป็นรางวัลแรกของพวกเราก็ พร้อมจะทำงานต่อแล้ว เหนื่อยแต่พวกเราก็สู้ตายครับ
มีกำลังใจ
เลโก้เต้นสู้ตายแน่นอนงานต่อต่อไป
ก็หมุนกันไปเรื่อยๆนะครับผม
จริงๆมันกดดันไหมกับคำว่ายอดเยี่ยม เพราะยอดนิยมมันเข้าใจได้แต่ยอดเยี่ยมมันคือทุกอย่างมันสำเร็จหมดทั้งดนตรีเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันครับ แต่ว่าพวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะแบบ ทำผลงานเพื่อให้คนดูรู้สึกยังไง แต่เราตั้งใจทำเพื่อให้พวกเราแบบ มีความสุขกับงานที่เราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ต้อง ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรา
ใช่
มันยากไหมกับตอนนี้วงการ T-Pop ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูงเออ แล้ววงเราก็เป็นหนึ่งในนั้นตรงนี้มันมันยังไงบ้างคุยกันยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าในวงการ T-Pop ทุกวงแบบมีเสน่ห์มากแล้วก็ทุกคนจะมีแบบเป็นจุดแข็งของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่ดีด้วยซ้ำที่วงการ T-Pop แบบมันเหมือนจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าวงการ T-Pop มันก็คือพี่น้องเพื่อนๆของเราอะไรเงี้ยที่จะแบบยิ่งเราพัฒนาตัวเองให้เข้าพี่ๆวงอื่นเราก็จะได้พาวงการไปข้างหน้าด้วยกัน
จริง ๆ ดังนั้นปีนี้ LYKN จะมีอะไรให้เราได้ติดตามแบบ
เพราะว่าครึ่งปีแรกเราก็ทำไว้ดีสงกรานต์เราไปทุกที่เลยนะ
ครึ่งปีหลังมันจะน่าตื่นเต้นยังไงบ้างครับ spoil ให้พี่ฟังนิดนึง
ครึ่งคือครึ่งปีแรกคือเยอะขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าครึ่งปีหลังเยอะกว่านี้อีก
โอ้โห
ผมไม่หลับใช่ไหมไม่หลับใช่ไหมเราไม่หลับ
ไม่ไม่ใช่ผมนอนไม่หลับ
เดี๋ยวเรา
ผมไม่ได้หลับครับผม
โอ้โห
คือ
คนถ่ายคลิปค่ะ เราไม่ได้หลับใช่ไหม ที่ไปไอ้ meet meet ไอ้ meeting กันล่าสุด
อ๋อ outing เหรอครับ
เออ
Oh my god
คนอื่นเขาปาร์ตี้สนุกกันแต่ผมผมหลับเผื่อสิ้นปีนี้ครับ เพราะว่าเยอะเยอะมากจริงๆ จากที่ได้ฟังมาจากข้างเบื้องบนนะครับ
ข้างเบื้องบน
ใช่ผู้ใหญ่
ไม่งั้นคุยกับพ่อแกงยังไงบ้างพ่อแกงส้มเขาจะวางแผนยังไงครึ่งปีหลัง
เขาวางแผนไว้หมดแล้วครับ เหลือแค่ว่าร้อยคนดูนะครับแค่นั้นแหละ
มันจะมีสุดกว่าฉ่ำนะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะว่าเราจริงๆเราเตรียมแต่ว่าเรายังพูดไม่ได้ใช่
เราพูดอะไรได้บ้างวันนี้เราพูดอะไรได้บ้าง
พูดอะไรได้บ้างเหรอครับก็สิ่งที่เอ่ออ่ะพูดที่พูดได้ก่อนแล้วกัน
ครับ
ก็ซีรีส์เนาะใช่เราเรากำลังเตรียมอยู่ครับ Read Through หรือว่าเวิร์กช็อปนะครับก็ เริ่มเปิดกองเปิดกล้องหรือว่าอาทิตย์หน้าเอ้ยใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็เดือนหน้าเดือนหน้าแล้วปะ
ก็ภายในเดือนหน้าเนี่ยแหละครับ มันนอกนอกเหนือจากการถ่ายซีรีส์ด้วยก็ยังจะทำงานศิลปินไปด้วยนี่คือสิ่งที่พวกเราตื่นเต้นมากเลยครับผม
มันต้องไปด้วยกัน
มันรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่มาก ทุกคนก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของ LYKN ด้วยครับตัวตัวเราเองก็จะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆจากตัวเราด้วย
ใช่
ก็ถ้าเกิดพอได้ทำผลงานแล้วก็หวังว่าจะมีแฟนคลับอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วก็จะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ พอถึงตอนนั้นได้รับรางวัลแล้วก็ค่อยมาว่ากันเรื่องสคริปต์ก่อนขอบคุณใหม่อีกทีเนาะ
ใช่ใช่เอาเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เนาะอยากอยากอยากแก้ตัวเรื่อยๆเพราะฉะนั้นรางวัลก็มาได้เรื่อยๆนะครับผม
ที่จะพูดเมื่อกี้เรา ลองพูดตอนนี้ไหม
มี speech ที่เตรียมมาว่าถ้าถ้าได้อะ
เอาวิลเลียมก่อน speech ที่เราเตรียมมา
speech speech วันนี้เตรียมมาถ้าที่เตรียมมา
ก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดมากนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเอ่อรางวัลนี้เราจะทำให้เป็นผลงานที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราได้รับผลงานต่อไปนะครับ
อ่ามีใครเตรียมมาอีกมีใครเตรียมมาอีก
อะไรก็เอาดู
อะไร
น้ำตามาแล้ว
ก็มือสั่นมือสั่นมือสั่น
อ่ะสปอตไลท์มาอ่ะมายังไม่เปิด
คือเลโก้ขออนุญาตเล่าชีวประวัติ
พอแล้ว
ก็ยี่สิบวิยี่สิบวิเพื่อนน้องดูสามคนมองแล้ว
มันก็ต้องขอขอบคุณทุก ๆ อย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สิ่งของหรือว่าสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์นะครับที่ทำให้พวกเราเลโก้แล้วก็ LYKN นะครับเติบโตมาได้ทุกขนาดมาถึงได้ขนาดนี้นะครับ ทุกอย่างก็คือพวกเราทั้งเสียน้ำตาเสียเหงื่อ แล้วก็ความตั้งใจของพวกเราทุ่มให้กับตรงนี้หมดแล้วครับ ก็ขอบคุณสำหรับรางวัลแล้วก็ขอบคุณสำหรับเป็นเอ่อน้ำมันเอาไว้เติมเชื้อเชื้อเพลิงให้กับพวกเราในการทำงานต่ออุ้ยปากสั่นอ่ะ
ขอบคุณสิ่งของบ้างอ่ะ
ก็นี่ไงที่หนูซ้อมมาปากสั่น
ผมก็ขอขอบคุณงานคมชัดลึกอวอร์ดมากเลยนะครับผมที่เชิญพวกเรามาในวันนี้แล้วมอบรางวัลนี้ให้แก่พวกเรานะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับผมขอบคุณ member ทั้ง สี่ คนเลยครับผมที่เหนื่อยกับพวกเรามาขนาดนี้จนมาถึงวันนี้
อันนี้เหมือนเดิม
และได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลแรกของพวกเราต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผมนี่เป๊ะ
อ่า
อันนี้เป๊ะจริงๆ
อย่างนี้เลย
อันนี้ของจริง
อ่าพี่โอพี่โอเตรียมไหมพี่โอเตรียมไหม
ไลคิวอ่ะ
คนวิ่งหนีไปเลยความจริง
ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัลก็ถ้าไม่มี LYKYOU ทุกวันนี้ไม่มีเราทุกวันนี้ครับ
อ่า
อ่าขอบคุณมากๆที่ผู้ใหญ่ทุกคนที่เล็งเห็นถึงความสามารถของพวกเราครับพวกเรายินดี แล้วก็จะตั้งใจทำผลงานต่อไปในอนาคตให้มันดีมากๆขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามการเติบโตของพวกเราด้วยนะครับ
ปิดท้ายที่คุณตุ้ย
ของผมก็อยากจะขอบคุณเหมือนเดิมครับขอบคุณทางค่ายครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็ Riser Music ครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มารวมตัวเป็นศิลปินด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทางรางวัลนี้ด้วยที่มอบให้กับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเราสัญญาว่าจะตั้งใจทำผลงานดีๆอย่างเต็มที่ออกไปต่อๆไปขอบคุณมากนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ด้วยครับเด็ก
รอคอนใหญ่แล้วนะ รอคอนใหญ่แล้วนะ
เอาคนใหญ่
วิลเลียมเลโก้น้องนัทน้องโตุ้ย
ตอนนี้อันนี้ใช้เวลาคิดไหมใช้เวลาคิดไหม
ไม่มันนึกว่าแบบตัวต่อไงพิกเซลหรือเปล่าวะเลโก้
ๆคนละวงคนละวง
ไปหมดทุกอย่างแล้ว